เลือกตั้งกันเยอะครับ อย่างคนนี้ก็อยู่ในต้องบอกว่าอยู่ในชีพจรข่าวของคนในแวดวงธุรกิจและการเมืองครับ
ค่ะ
คุณหญิงพจมานดามาพงศ์วันนี้ไปเลือกตั้งพร้อมกับลูกชายครับ ไปดูบรรยากาศเลยครับนี่แหละครับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เนี่ยอดีตภริยานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ลานกีฬา1หมู่บ้านเคหธานี3หน่วยที่15แขวงรามอินทราเขตคันนายาวเขตเลือกตั้งที่14กรุงเทพมหานครนะครับโดยมีบุตรชายนะครับนายพานทองแท้ชินวัตรนะครับร่วมติดตามมาด้วยก่อนที่จะเดินทางไปลงคะแนนเสียงในเขตของตัวเองนะครับ นี่ นะครับ คุณโอ๊กนะครับ นี่คุณหญิงพจมานครับนอกจากนี้ครับยังมีนายพลภูมินะวิวัฒน์ภูมิประเทศผู้ นะครับ ครับเนี่ยคุณหญิงก็ไปเลือกตั้ง
ใช่
นะครับ
นะคะก็ เพิ่งผ่านงานแต่งงานของลูกสาวมา
ก็
แต่ก็เป็นที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องคุณหญิงเนี่ย ไม่ได้เดินทางไปแต่งงานลูกสาวที่ฮ่องกงแต่ล่าสุดเนี่ยคุณอุ้งอิงก็มารายงานว่าจริงๆกับคุณแม่เนี่ยก็คือบรรยากาศของงานมั่นเนี่ยผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ นั่นเป็นงานฉลองมงคลสมรสนะฮะ
ฉลองใช่ค่ะก็เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งที่ช่วงนี้เราเกาะติด